สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Pa Ban Nok มารีวิว เรือเฟอร์รี่ของนอร์เวย์นะคะ ไปดูกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบจำลองนะคะของเรือลำนี้ค่ะ ลำที่ป้านั่งมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูผังนะคะของเรือลำนี้ค่ะ เขาก็จะมีผังนะคะ ติดอยู่ข้างฝาตรงนี้ค่ะ จะมีทั้งหมด สามชั้นนะคะ เอ่อ โซนที่เป็นผู้โดยสารจะอยู่ชั้นสามค่ะ เออ จะอยู่ชั้นสองค่ะ โทษค่ะ ชั้นแรกจะเป็นที่จอดเรือนะคะ ชั้นที่สองจะเป็นผู้โดยสารนั่งนะคะ ก็จะมีเรือชูชีพค่ะ อยู่ข้างนอกนะคะ อันนี้จะเป็นโซนผู้โดยสารนั่งนะคะ จะเป็นเก้าอี้โซนผู้โดยสารนั่งด้านหน้านะคะ นี้จะเป็นห้องน้ำค่ะ จะมีทั้งห้องน้ำทั้งหมดจะมีสามห้องค่ะ อันนี้ก็เดี๋ยวเราไปดูโซนที่นั่งอีกซีกหนึ่งนะคะ ที่จะเป็นเบาะสีน้ำตาลนี่ค่ะ ก็จะเป็นโซนผู้โดยสารนะคะ ที่นั่งปกตินะคะ อีกฝั่งหนึ่งฝั่งที่ที่ป้าจะพาไปเดินเดินไปดูนะคะ จะเป็นฝั่งที่เป็นเป็นร้านอาหาร อันนี้จะเป็นตู้ที่เก็บเสื้อชูชีพนะคะ โซนฝั่งโน้นค่ะ ที่มีคนเดินมานะคะ จะเป็นโซนร้านอาหารค่ะ สำหรับผู้โดยสารที่จะมาทานอาหารดื่มกาแฟนะคะ ก็จะมาเลือกนั่งตรงโซนนี้ อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารค่ะ ก็จะมีอาหารเค้กนะคะ ไอติมค่ะ ของจุกจิกหลายๆอย่างนะคะ มีขายทุกอย่างค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลิฟต์ค่ะ ลิฟต์โดยสารสำหรับผู้สูงวัยหรือว่าคนที่สุขภาพไม่ดีนะคะ อย่างลุงนี่แกเข่าไม่ดีนะคะ แกก็ต้องขึ้นลงด้วยลิฟต์นะคะ ข้างในลิฟต์ก็จะมีป้ายประชาสัมพันธ์นะคะ ของเกาะนี้ค่ะ ว่ามีเที่ยวที่เที่ยวที่ไหนบ้างนะคะ ก็ออกมาข้างนอกกันแล้วค่ะ มีรถคันเดียวเลยค่ะ ไม่มีผู้ร่วมชะตากรรมเลยป้าวันนี้ ก็คลิปนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ